ผมขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่าผมก็พูดความจริงอะครับ แล้วไอ้ที่ว่าประยุทธ์ออกมาบอกว่าถ้าผมไม่ออกมาวันนั้นเขายิงกันตายกันหมด คุณพูดมาทำเพื่ออะไร ผมอยากรู้เขาก็อยู่กันได้ถ้าเขาไม่มีคุณนะครับประยุทธ์ครับ
ความสมัครใจของผู้ปกครองหากผู้ปกครองบางคนยังมีความกังวลอยู่ก็ให้บุตรหลานเรียนออนไลน์
บอกว่าจะพัฒนาประเทศแต่ที่คุณทำกันนะครับ ตอนนี้ประเทศไทยติดหนี้กี่ล้านกันแล้วครับเหยียดเหม็ง จากเมื่อก่อนประเทศไทยไม่ติดหนี้ครับตอนนี้เป็นไงอะครับ
จะเห็นด้วยห้องสมุดนี่เรายังมี
เอาเรือดำน้ำไปขายดีกว่าไหมครับ
พื้นที่ส่วนกลางอย่างโรงอาหารนะโรงอาหารเนี่ยเราก็มีฉากกั้นหมดนะครับแล้วก็มีการพ่นฆ่าเชื้อมี
อย่าให้ผมขึ้นกรุงเทพนะครับผมขึ้นวันนี้เลยก็ได้ครับเหยียบเหม็ง
ต่อเนื่องตลอด
ดูซุ่มยิงจากตึกไปยกเลยเหยียบเหม็งกูเป็นมือปืนเก่านะประยุทธ์นะเหยียบเหม็ง
ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจค่ะ
เล่นกับกูอ่ะกูฆ่ามันเลย29 ศพนะ
ที่โรงเรียนด้วยค่ะ
มาสนไหมนะ
มีสอบเข้านะคะ
บอกว่าจะไปนั่นพัฒนาประเทศอะนี่มัน7 ปีแล้วครับ ไม่เห็นทำกันตามคำพูดเลยครับ
เตรียมของอะไรมาก็การที่เขามีมาตรการมานะคะมีมาตรการยังไงบ้างคะทางโรงเรียน ก็ให้เตรียม
คนแก่ๆที่อ่อนแอที่ว่าไม่มีที่จะหลับจะนอนนะช่วยสนับสนุนกันมั่งอะครับ ไม่ใช่วันๆนอนตีพุงเอาแต่เงินภาษีรัฐบาลเก็บเบี้ยเดี๋ยวยาสูบก็แพงขึ้นแพงขึ้นเจ็บเหม็ง